อยู่ติดกันในแบบโครงการแบบขนาดนั้นนะ
สามหลังไอ้เฮียโสดแต่กู
พี่อ่ะ
ตั้งอยู่ที่อยู่มีคนโทรหาพี่แก ฮัลโหลพี่แซน
เรามา manifest กันคิดอะแบบดูดูพวกฝรั่งเขานั่งเจ็ตแบบจะมีวาสนาที่แบบว่าได้ลงจากรถรถหรูๆรถแลมโบรถพอชอะไรแบบเนี้ย get get feel ปะ
อันนี้ไม่อยากนั่งเจ็ต
เออแบบแล้วนั่งเจ็ต
อันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเองอะ
จริงแล้วกูคิดแบบเชี่ยแค่อายุแบบยี่สามยี่สี่ยี่ห้าทำไมเราจะทำไม่ได้วะสามสิบอะกูว่ามีบ้านคนละหลังเลย อยู่ติดกันในแบบโครงการสามหลัง
สามหลัง
ฟิน ไหม
sure for sure
เดี๋ยวพวกเรายัง
เอ้าแต่ใครจะไม่อยู่อะถ้าเราแบบขนาดนั้นนะ
ไอ้เฮียโสดแต่กู
นี้โปรโมทตัวเองหน่อยโปรโมทตัวเองหน่อย
โอ้ ยโสดแต่กู
แต่น้อง
อะไรอะไรจะเข้าเข้าได้นะคะ
เวล
ถ้าดังแล้วจะไม่ใช่ rate นี้ ถ้าดังแล้วก็จะเป็นอีก rate หนึ่งสมมติ ทักมาวันนี้ให้เลยคนละห้าร้อย
พี่เลนเราอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ
อ่ะเอาจริงมาถ้าเราถ้าเราได้สปอนเข้ามายังก็มีคนซื้อตามเราเลย
นี่
นี่
เบลเป็น feel นั้น อะไร เดี๋ยวเราไปกินเฝอฟินฟิน
ไม่ เออไปปะ
ร้อนๆ เอาไม่กินหรอกิน
อุ้ยพี่แซมมันถึงอ่ะ
ไม่กิน เฝอฟินฟินก็ไอ้แซนบอกอยู่ว่าไอ้แซนจะไป
กินเฝอเออ
เออร้อนก็ตั้งร้อยว่าจัดไปดิวะเฝออะไรพูดกันอยู่
อ่านเข้ามาปุ๊บอ่านแต่ประโยคอะไรรู้ไหมประโยคอีโมของกูอะขอเข้ามาอีโมของกูโดนคนแรกคือเข้ามาปุ๊บอ่านข้อความเป็นร้อยไม่อ่านอ่านอีโมกูตัวเดียวกูโดนแต่เช้า
ถ้ากูไปพูดแล้วแล้วเขารู้ว่า ใช่ใช่ อีโม กูไม่ได้เห็น กูไม่ได้เห็นมาสิบปีแล้วเชื่อปะ
ไอหัวกูคืออะไรรู้ปะไอคำว่าที่ไอเบลแม่งแข่งมาในเฟซอะไอเหี้ยพี่อะคือมีคำว่าพี่มาคือปานีมึงแล้วนะถ้าไม่มีคำว่าพี่อะ
ไอ้เหี้ยพี่
เรื่องนี้โคตรหามากๆ
ไอ้ห่า
มึงตลกมาก
อะไร
คือพี่แซนอะวันนั้นเว้ยเขานั่งอยู่ที่อยู่มีคนโทรหาพี่แก ฮัลโหลพี่แซน ฮัลโหลน้องเอ็งใครเนี่ย เอ็งเอ็งใครวะ พี่แซนน้องไงจำกันไม่ได้หรอ เฮ้ยไอ้น้องเอ็งใครวะ พี่แซนแม่ไงก็โดนกูหยิบโทรศัพท์มาพิมพ์ พี่แซนวางสายมันคือมิจฉาชีพ
คอเซนเตอร์โถ
รอบแรกอืมไอ้เลย
ไม่รู้ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่ไม่ไม่อันอันอันนี้ใครนะน้องฮ่าฮ่าฮ่าพี่ก็ไม่ได้เมมเบอร์เองซะด้วย
แล้ว
อย่างนี้แล้วเออปลายทางแม่งกูแบบมึงฟอร์มมิจฉาชีพหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะแบบยังไงก็มิจฉาชีพกูพี่แซนอะโดนแล้วแต่พี่แซนอะไม่รู้
คือแกล้งไว้
อืม
คือพี่แซนอะแบบ ไม่ค่อยเล่นโซเชียลก็ไม่ค่อยรู้ว่าแบบมิจฉาชีพแบบเขาเป็นยังไงกัน
คือแก่สุดๆ
ใช่คือแก่มากแล้ว
คือตามไม่ทันเทรนด์
กูก็กลัวว่ายังไงพี่แซนก็โดนมิจฉาชีพแล้วปลายสายบอกว่า พี่แซนจำน้องไม่ได้หรอ น้องมึงไงเฮียส่งมิจฉาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แต่ชีวิตทัน
แล้วตอนนั้นกูแบบพี่แซนวางสายเดี๋ยวนี้มันคือมิจฉาชีพเสร็จแล้วพี่แซนแม่งแล้วรู้ยังไงอ๋ออ๋อ
ไอ้ฟ้า
ไอ้ฟ้า เออ น้องเอง
ไม่บอกพิกัดเขาอะ
ใช่ไง
ไม่บอกว่าเป็นฟ้า
ไม่บอกพี่กาว่าไม่ฟ้า
ไม่คือมันมันคิด
มิจฉาชีพก็ต้องบอกว่าใช่ดิมิจฉาชีพที่ไหนจะบอกไม่ใช่อ่ะ
เออแบบเออแล้วแบบเออใช่
คือมันคิดไม่ถึงเว้ยตอนนั้นคือคิดไม่ถึงว่าจะเป็นคอลเซ็นเตอร์
เออน้องเอง
ไม่ได้คิดในหัวไม่
แล้วตอนนั้นกูแบบเครียดเริ่มหัวร้อนแล้วพี่แซนไม่วางเขาทีแล้วไม่บอกว่าเป็นฟ้าเออแล้วเขาเสร็จปุ๊บพี่แซนหนูว่าหนูจะขอยืมของพี่แซน
ยืมกล้องยืมกล้องยืมกล้องเออ
พูดอย่างนี้ ยืมกล้องนิติแกก็คุยไปเรื่องเป็นราวเสร็จปุ๊บกูก็โอเคน้องพี่แซนจริงๆนะพี่แซนพอวางสายเสร็จปุ๊บขำใหญ่เลยไอเบลพี่งงเลยทำไมอยู่ดีเองมาบอกว่าแบบไม่ใช่น้องพี่ว่าขำขำตลกตลกกูบอกว่าเอ้าพี่แซนก็พี่แซนเคยบอกพี่แซนมีเบลเป็นน้องคนเดียวอะแล้วคนนั้นโทรมาบอกเป็นน้องพี่มันคือใครอะ
คือไม่ได้
แบบ
ชีวิตนี้มันจะมีน้องคนอื่นไม่ได้
ก็พี่เคยบอกว่า
ต้องมีแบบเบลแค่คนเดียวเป็นน้องพี่แซน
แล้วมันเลยเป็นที่มาของไอ้เหี้ยพี่นี่แหละ
คนอื่นคือมิจฉาชีพ
กูบอก
ไอ้เหี้ยพี่
ไอ้เหี้ยพี่นี่แหละกูแบบเออแล้วพี่จะไปหาน้องคนที่สองอย่างเองที่ไหนวะ
ไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ยพี่อะไม่มี
ไม่มีไม่ คือตอบต้องเป็นที่หนึ่ง